ได้เข้าโรงพยาบาลประมาณ 20 วันนะครับ
20 วัน
ผมคิดว่าเป็นไอธรรมดานะครับแต่พอดีไปหาหมอหมอก็วิจัยออกมาว่าเป็นปอดอักเสบ
ค่ะ อืม
ปอดอักเสบเรื้อรัง
ติดเชื้อเรื้อรังเขาเงี้ย
รู้สึกว่าแกไม่รอดแน่นอน
ใส่สาย
จน วิ่งลงมากราบ เจ้าที่เจ้าทางแถวหน้าโรงพยาบาลเลย พอดีขึ้นบ้าง
ทางบ้านเขาก็ว่าคิดว่าไม่รอด
ขนาดออกจากโรงพยาบาลมาแล้วยังมานอนใส่ออกซิเจน เอา
อืม
เช่าถังออกซิเจนใหญ่ก็เริ่มเทิมมาตั้ง
คุณหมอเขาก็ดูว่าจะให้ออกซิเจนตลอดชีพ ได้ทานประมาณ1 ขวด
ค่ะ
รู้สึกว่าอาการดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
มาเลยสั่งมาขวดที่
ค่ะ
2ก็นั่งรถขับรถส่งนักเรียนไปกลับได้
อ๋อ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะและตอนนี้นะคะชิวนั่งอยู่ที่บ้านของลูกค้านะคะซึ่งเป็นเคสของโรคหอบหืดค่ะลูกค้านะคะต้องเข้าโรงพยาบาลถึง20กว่าวันค่ะใส่สายระยงระยางเดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันดีกว่าค่ะว่าอาการเป็นยังไงบ้างและตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะจาก Balance U core สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยแนะนำตัวอีกทีหนึ่งค่ะ
ผมนายชัยมรศรีครับได้เข้าโรงพยาบาลประมาณ 20 วันนะครับ
20 วัน
เพิ่งออกมาพักฟื้นได้ประมาณ5
อืม
วัน
ค่ะ
ก็เลยได้ยิน หลานส่งข่าวมาให้ดูว่ายาตัวนี้เป็นตัวงานอย่างนี้ผมก็เลยศึกษายาดูก็เลยสั่งยามาทานนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถามคุณพ่อนิดนึงค่ะว่าคุณพ่อเป็นโรคหอบหืดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
สมัยเด็กเป็นตั้งแต่อายุ1 ขวบนะครับ
อือฮึ
และผมก็คิดว่าหายไปแล้ว
ค่ะ
พอดี มาก็มาเพิ่งมาเป็นเนี่ยฮะ
นานไหมคะเพิ่งอาการเพิ่ง
เนี่ย
เป็น
เริ่มต้น
กำเริบนะ
ตอนเดือนสิงหาปลายเดือนอะไรก่อนเดือนสิงหา
กำเริบเป็นแล้วก็ว่า ปลายเดือนกรกฎา
กรกฎา
อืมแล้วทำไมวันนั้นถึงคุณพ่อถึงต้องรีบเข้าไปโรงพยาบาลเลยอะคะ
ไอ
แกไอ
ครับไอแล้วก็หอบหายใจไม่ทันไม่ทั่วท้อง
อืม อาการเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
แน่นขึ้นจุกหน้าอกอย่างเงี้ยหายใจไม่ออก
อืม คือตอนนั้นเราคิดว่าเป็นโรคหอบหืดหรือว่าเป็นโรคไอธรรมดา
ผมคิดว่าเป็นไอธรรมดานะครับแต่พอดีไปหาหมอหมอก็วิจัยออกมาว่าเป็นปอด
ค่ะ อืม
อักเสบ
ปอดอักเสบเรื้อรัง
ติดเชื้อเรื้อรังเขาเงี้ย
อืม
ผมก็เลย ต้องนอนรักษาตัว20 กว่าวัน
ตอนนั้นคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะ
คิดว่าคงไม่รอดนะครับแรงจนไม่รู้สึกตัวเลยว่า จำหน้าลูก หลานแทบจะไม่ได้เลยนะครับใส่สายยางหายออกซิเจนช่วยและทานอาหารก็สายยาง
อย่าง
อืมแล้วก็คือมีคุณแม่ไปดูแล
ครับ
จ้ะ
ตลอด
แม่เป็นคู่ ไม่ทิ้งผมไปไหนนะครับ
คู่ชีวิตคุณแม่คะถามหน่อยค่ะว่าตอนนั้นวินาทีนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นคุณพ่อใส่สาย
รู้สึกว่าแกไม่รอดแน่นอน
อืม
จน วิ่งลงมากราบเจ้าที่เจ้าทางแถวหน้าโรงพยาบาลเลย ขอชีวิตแกไว้เถอะ
ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะตอนนั้นเพราะว่าอาการดูไม่โอเคจริงๆอ่าฮะ
จ้ะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย จ้ะ จ้ะ แล้วโทรมาทางบ้านทางบ้านเขาทำพิธีเรียกขวัญเรียกอะไรอีก
ค่ะ
จ้ะพอดีขึ้นบ้าง
ทางบ้านเขาก็ว่าคิดว่าไม่รอด
พอดีขึ้นบ้างแกก็หายใจเองไม่ได้ต้องใส่ออกซิเจน
อืม
ต้องใส่ออก
ก็คือทำอะไรก็เหนื่อยใช่ไหมคุณพ่อ
ตลอดเวลา จ้ะ
ครับจับอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้
อืม
แขนขามันอ่อนเพลียไปหมดไม่มีแรงที่จะยก
ค่ะ
แม้กันทานข้าวก็จะยกช้อนไม่ขึ้นพอทานอาหารเสร็จแล้วก็ได้ทานประมาณ1 ขวด
ค่ะ
รู้สึกว่าอาการดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
พอเลยสั่งมาขวดที่2
ค่ะ
ก็นั่งรถขับรถส่งนักเรียนไป
ทุก
อ๋อ
กลับได้
วันเนี้ย
งั้นถามหน่อยว่าอาการก่อนที่คุณพ่อจะเป็นหอบหืดอะทำอาชีพอะไรนะคะคุณพ่อ
สบาย ก็ทำนาเกษตรกรรมเรามัน
ทำนาเกษตรกรรม
แต่ก่อนทำเกษตรกรรม
ก็พอดีลูกตอนเมษาลูกเอารถตู้มาให้ส่งนักเรียน
อ๋อ
ก็พอดีก็มีรถตู้ส่งเสริมเป็นอาชีพ
เป็นเสริมราย
ค่ะ
เสริมไปด้วย
ได้
แต่วันที่อาการเราเป็นหอบหืดกำเริบก็คือเราขับรถไม่ได้เลยใช่ไหมคุณพ่อ
ไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่ได้นะครับช่วงนั้นไม่ได้เลยผมคิดว่าจะไม่ได้ตลอดชีวิต
ขนาดออกจากโรงพยาบาลมาแล้วยังมานอนใส่ออกซิเจนเอา
อืม
เช่าถังออกซิเจนใหญ่เริ่มเทิมมาตั้งเนี่ยข้างๆนี่
ค่ะ
ใส่แกก็นอนเวลาแกหายใจไม่
ต้องเอาเครื่องช่วยหายใจตลอดทำอะไรนิดหน่อยก็ ต้องวิ่ง
โอ้โหก็ถือว่าเป็นเคสที่หนักของคุณหมอเหมือน
ครับ
จ้าจ้า
กันนะเพราะว่ากลับถึงบ้านแล้วก็ต้องมีค่ะ
ก็เลยมาเห็นตัวยาเนี่ยสั่งทันทีเลย
อืม
คุณหมอเขาก็ดูว่าจะ ให้ออกซิเจนตลอดชีพครับ
ใช่
จนกระทั่งมาเจอตัวบาลานซ์ยูคอร์
จนมาถึงเจอตัวนี้จ้ะ
ครับ
ทราบมาจากไหนนะคะคุณแม่คะ
ก็หลานเป็นคน
มีหลานเขา อยู่พัทยาเพราะเขาเห็นเขาเลย
โทรมาบอก
อืม
อาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
ทานยาตัวนี้ดีไหม ไปปรึกษาหลานหลานก็
ค่ะ
มาก็ ปรึกษาตัวยานี้ว่าผมก็เลย แพงหน่อยก็ไม่เป็นไรซื้อเอา
สั่งเลยลองดู
ราคาแพงไม่สนและ
ครับ
จ้ะ
แลกกับชีวิตเราว่ามันจะ
แลกกับชีวิต
ครับ
ดีขึ้นมาเป็นยังไงบ้างคะกระปุกแรก
จ้ะพ่อ
กระปุกแรกรู้สึกว่า เจ็บหน้าอกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณสัก3 วันแต่ว่าหายใจปกติ
ก็คือค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ครับ ดีขึ้นมีเรี่ยวมีแรงทานข้าวได้
ก็คือจากที่ว่าเราจะตักข้าวเนี่ยยังไม่มีแรงก็คือก็ทานได้ปกติ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
แกก็ค่อยๆเดินออก
อืม
จะเดินเข้าห้องน้ำเองได้อะไรได้
มาข้างนอกเดินตรงไหนได้แกเลยว่ายานี่คงจะดีแหละ
คุณพ่อก็เลยสามารถที่จะกลับไปขับรถส่งนักเรียนได้
จ้ะ
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้ว ตอนนี้คุณพ่อทานมากี่กระปุกแล้วคะ
2
2 กระปุกแล้ว
กระปุกที่สองไม่หมดนั่นน่ะ
ขนาดยังไม่หมดนี่หนูไม่รู้เลยนะคะว่าคุณพ่อจะ ไม่เหมือนคนที่เคยไปนอนโรงพยาบาลแล้วมีสายระยงระยางมาก่อน
จ้ะจ้ะ
ครับ
นะคะดูแข็งแรงมาก
ตอนนั้นถ้าพวกคุณได้เห็นก็ ก็จะมองเหมือนผมว่า ไม่รอดนะครับ
เออ
ค่ะ
คนทางบ้านเขายังกลัวแกแล้วว่าแก จะตายแล้วแหละ
อืมคุณแม่ก็ใจเสียเนาะอารมณ์ณตอนนั้นกับวันนี้ที่คุณพ่อแข็งแรงปกติคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
จ้ะ ก็ดีใจขึ้น
อืม
มีกำลังทำงานทำอะไร
เนาะคู่ชีวิตเราได้กลับมาอยู่ตรงนี้
เออ คู่ชีวิตเราจ้ะ นึกว่าจะเสียแกไปแล้ว
นะคะ อืมน่ารักมากเลยคุณพ่อคุณแม่คะมีอะไรอยากจะฝากถึงทางบ้านหรือคนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ
ไอ้ตัวยานี่แหละ ก็ ยาเนี้ย ฉันก็ว่าดีแหละแต่สามีฉัน จนฟื้นมาถึงป่านนี้อ่ะแต่ก่อนว่าแกจะเสีย
อืม
ฉันว่าดีนะยาเนี้ยถ้าใครเป็นหอบหืดเป็นโรคเหมือน แฟนฉันเนี่ยสั่งมากินเลยไม่แพงหรอก
ค่ะ แล้วคุณพ่อล่ะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่มีอาการแบบคุณพ่อบ้างคะ
ก็ถ้า ชาวบ้านของเราทำไร่ทำนาเหมือนพวกเราก็อยากให้ฝากยาตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่ายาตัวนี้เคยช่วยชีวิตผมมา
อื
ผมประสบการณ์ในชีวิตของผมเองนะครับผมไม่ได้โกหกหลอกลวงอะไรเพราะว่าผมประสบด้วยตัวเองครับเนี่ย
ม ค่ะ
ผิวพรรณของผม
อืมค่ะ
แต่ก่อนเหลือแต่กระดูก
<laughs>
ครับผมทานยานี้หมดไป2 ขวดก็อาการดีขึ้นมีเรี่ยวมีแรงตัดหญ้าให้วัวให้ควายได้
ขับรถ
นะคะแค่2กระปุกเองนะคะ
ครับ
จ้ะ
ก็เอาอย่างนี้เพื่อเป็นการการันตีอีกหนึ่งครั้งนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเต็ม10คะแนนคุณพ่อให้คะแนน
ก็ ครับ
Balance U core กี่คะแนนคะ
ให้เต็มร้อยเลยแหละ
โอ้
เต็มป้าให้เต็มร้อยเลย
ให้เต็มร้อยครับ
แล้วคุณพ่อล่ะคะเต็ม
จริง
ครับครับ
100เลยเหรอคะนะคะเพราะว่า
จ้ะก็เป็น
เพราะว่าผมประสบการณ์ตัวเองนะ
เออ ต่อ
ค่ะ
ครับผมประสบการณ์ด้วยตัวเองผมเ
ชีวิตแกได้มาถึงป่านเนี้ย นึกว่าแกจะนอนดมออกซิเจนตลอดชีวิตแล้ว
อาตัวเป็นประกันได้นะครับ
นะคะก็เรียกได้ว่าใจฟูมากเลยนะคะเพราะว่า
<laughs>
คุณพ่อนะคะที่เป็นโรคหอบหืดนะคะจนคิดว่าตัวเองนะคะจะกลับมาใช้ชีวิตปกติไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าจะต้องมีการใช้ออกซิเจนนะคะติดตัวตลอดเวลาแต่ตอนนี้นะคะคุณพ่อเป็นประจักษ์สายตาแล้วว่าคุณพ่อนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ
ตาจะไหลเลยล่ะป้า ใช่
เล่าให้
ตัวเองนะคะอย่างที่บอกนะคะว่า
นะ
Balance U core นะคะมีสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมด13ชนิดนะคะที่จะช่วยลดการอักเสบนะคะแล้วก็ฟื้นฟูเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้ทาน Balance U core นะคะก็อย่าลืม Balance U core นะคะเอาไปฝากคนที่คุณรักนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับคนที่มีอาการหอบหืดแบบคุณพ่อนะคะวันนี้ก็ทางบริษัท Balance Brand นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะคะที่มาเป็นเคสวิทยาทานแล้วก็ให้ไว้ใจให้ Balance U core นะคะดูแลนะคะวันนี้ชิวก็เลยขอมอบบาลานซ์ยูคอร์ให้กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะได้ดูแลสุขภาพนะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้า
ขอฝากหนึ่งข้อคิดนะคะทุกๆคนก่อนที่เราจะจากกันนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอวันนี้ชิวต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แต่คุณแม่แข็งแรงไม่เป็นอะไรใช่ไหมจ๊ะ
ครับคุณแม่ได้คุณแม่แล้วช่วยเป
คุณแม่ก็
อืมน่ารักอ็ะ
น่มือเป็นเท้าแทนช่วยพยุงเข้าห้องน้ำห้องอะไรจะไม่รอด
คนทางบ้านเขายังว่า
ชาวบ้านเขาแถวนี้เขาก็ว่าไม่
จะไม่รอดเลยอ่ะ
อืม
รอด
คือตอนนั้นผอมกว่านี้เลยใช่ไหมคุณพ่อ
จ้าผอมเขาก็ไปดูที่โรงพยาบาลเขา
ครับผม ทานข้าวก็ไม่ได้
มันไม่อร่อยอะเนาะคุณพ่อเนาะ
มันไม่อร่อย มันเป็นยังไงมันเพี้ยนไปหมดอ่ะ
ตั้งแต่ได้ลูกได้เมียมาไม่เคยป่วยไม่เคยเข้า
เขา
อืม
โรงพยาบาล
ใส่ออกซิเจนให้แล้วก็ จำหน้าใครไม่ได้ละ
อ
ออกืมาก็ออกมาธรรมดาไม่ได้ต้องโทรรถฉุกเฉิน
ม
เอารถพยาบาลต้อง
รถ
อืม
ส่งอ่ะเพราะว่าขาดออกซิเจนไม่ได้
ต้อง ถอดออกซิเจนไม่ได้เพราะว่าคนเขารู้จักคน
อืม
คนเขารู้จัก
เขาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันขับรถด้วยกันขับรถทัวร์ส่งแขก
เขาเคยเห็น จ้า อยู่พัทยา
ก็บอกต่อกัน
เขาบอกต่อ
เขาบอกผมมาอาการแบบนี้แบบนี้แล้วก็
ลองกินดู
ลองเอาไปกินดูที่เผื่อมันถูกเขาว่าไง
เขาก็เลยทำมาจาก ตรงเฟ
ก็เลยขอเบอร์เขา
อืม
เบอร์บริษัท
ซมา เขาส่งมาไง
จ้ะ
แชร์มาส่งมาก็เลยเห็น
ก็โทรไป
จ้า
ครับ
ทำไมตอนนั้นคุณแม่ถึงแบบลองเปิดใจ ให้ทานอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย
ลอง
ตัดสินใจ
อืม
ยังไงเราก็จะไม่รอดอยู่แล้ว
ต้องลองดูแหละแล้วว่า
อื
คิดว่านะ
เผื่อมันถูกไงแม่ถึงว่าเผื่อมัน
เพื่อ
เผื่อมันถูกกับอาการของคุณพ่อ
ถูก จ้าแต่อาการ
ครับ
แสดงว่าวันที่คุณพ่อทานอ่ะก็ยังใส่ออกซิเจนอยู่เลย
ใช่ใช่ยังใส่อยู่
อืม จนอาการดีขึ้นจน
แกทานได้เป็นประมาณ10 วันหรือ15 วันพ่อ
ฮะ
มันดีขึ้นเราเอาออกซิเจนไปส่งเขาเลย
อืม
จ้า
ไม่ต้องใช้แล้วเอาไปคืนแล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว
กินยาตัวนี้หม
มันกระปุกพอดีนั่นแหละ
ดพอดีก็เลยเอา
แต่ก่อนแกกิน
ถอดออกซิเจนเลย
แต่ก่อนกินเช้าเย็นนะ
ถอด ตอนทานนั้นก็ไม่ได้ใส่นะ ผมลองเอาออก
ก็หายใจได้
ทานยานี้ด้วยแล้วก็เดินออกกำลังกายตอน
อืม
แกถามพ่อหายใจได้ไหมพ่อ
เช้าตอนเย็น
พ่อหอบหรือเปล่าใส่ออกซิเจนไหม
ลองออกกำลังกายดูว่าจะหอบไหมเหนื่อยไหม
แกถามแกนั่นแหละ
ค่ะเพราะว่าเราเป็นห่วงอะเนาะแม่เนาะ
เป็นห่วงแกเดินไป
ถ้าเหนื่อยก็วิ่งมาใส่ออกซิเจน
<laughs> โอ้
เงี้ย
บ้านโน้นบ้านนี้ญาติพ่อเหนื่อยไหม
เผื่อสำรองไว้
ไปนั่งใส่ออกซิเจนเนี่ยพ่อหายใจได้ไหมพ่อว่า
อืม
เผ
ไม่เป็นไรหายื่ใจได้
อลมเผื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้น
แต่เราก็เป็นห่วงเนาะ
ก็ไม่มีฮะ
ขึ้น
ไม่มี
ตั้งแต่ทานยานี้ไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
พอดี หลานบอกอยู่นั่นเขาก็โทรมาบอกก็เลยทานตัวนี้ดู
นะคะ
อาทิตย์หนึ่งก็ รู้สึกว่าเบาตัวขึ้นก็เดิน
อืม
เดินได้อาทิตย์นึงจะเดินได้เป็นคนแต่ว่า
ออกกำลังกายแต่ก่อนเดินไม่ได้เลย
เดินได้แล้วพ่อเขานึงรีบตะโกนมาใส่
จะเข้าห้องน้ำก็เข้าลำบากห้องน้ำแค่นี้เอง
คนแถวนี้ก็โหแปลกใจกันเลยใช่ไหมพ่อ
เขาแปลกใจเพราะว่าเอ๊ะ
พอ
อืม
ทำไมพักฟื้นเร็วจังเขาว่าเงี้ย
<laughs>
บางคนไม่กล้ามาดู
นะ
สงสารแกเห็นแกนอนใส่ออกซิเจนนอน
อืม
เพื่อนๆแกไม่อยากมาดูจะสงสาร
ออกซิเจนมันก็ นอนรอเราอยู่นี่แหละ
อืม
เวลาเหนื่อยก็
เอาไปคืนละไม่เป็นไรตอนนี้เอาไปคืนละเออ
คืนแล้ว
เอาไปคืนหมดแล้วพวกชาวบ้านแถวนี้เขาก็ยังงงเลยเอ๊ะวันนั้นมันนอนดมออกซิเจนอยู่กรกฎาผมเป็นประมาณวันที่ 24
เข้าโรงพยาบาลวันที่24 กรกฎาคมจนถึงวันที่
ก็สิ้นเดือนพอดี
เหตุการณ์ก็ไม่นานมากเนาะ
แล้วก็มา
ไม่นาน
อืม
ก็สิงหาผมก็ขึ้นรถไม่ได้ไง
อืม
ผมไม่กล้าขึ้นแต่ทานยาไปแล้วล่ะแต่ว่ายัง
จ้างเขาค่ะ ยังไม่กล้า
ถ่วงน้ำหนักตัวเองว่ากื
อ ม
ลัวพาเด็ก
อ๋อ <laughs> ถลาย
ก็หอบเออ
ก็ เนี่ยทวงน้ำหนักตัวเองว่าจะไปได้ไหมแถวบ้านเราเขางงกันหมดว่ามัน
ก็หอบหืดขึ้นเออ ป้าว่ามันจะไม่ติดคอว่าทำไมเม็ดใหญ่เลย
พักฟื้นได้ไงเร็วแท้
โอ้แต่
ยิ่งสายๆเนาะ
ตั้มสัตว์จริงนะ
ค่ะ
มองจำใครไม่ได้จน
แกนอนอยู่มือไหนก็มือนั่นน่ะอ้าปากฮะ
อาทิตย์หนึ่งเขาชาวบ้านเขา
ค่ะ
โอ้
ไปดูเขาไปเยี่ยม
เขากลับมาจนเขาไม่รอดอ่ะเตรียมของไว้เลยเขาว่าบางคนอ่ะ
เขาว่าไม่รอด
โอ้โห
บางคนเขาพูดอย่างนั้นเลยนะ
พูด ตัดกำลังเลย
เออไม่ใช่พูดเล่นๆนะ
ตัดกำลังใจจัง
แถวนี้เขาก็ปรับที่ปรับทางไว้
โอ้โห
จริง
ก็ผมไม่ได้อันนี้หรอกถ้าใครสนใจก็ผมก็บอกเขาไปงั้น
ค่ะ
เขาถ้าเขาแพงเขาก็ว่าไม่ซื้อก็แล้วแต่เขาแนะนำเขาไป
ค่ะ
ยายกับตาเนี่ยหมดทางเรียกแล้วเอาพ่อยังไงก็เป็นยังไงก็เป็นกันพ่อสั่งลองดู
อืม อืม
ก็กินก็ตายไม่กินก็ตายคิดแบบเนี้ย
ค่ะ
เออใช่ก็ช่างมันเออ
ยังไงเสี่ยง เพื่อได้อยู่กับลูกกับเต้าต่อไปอีกไง
อืมอ่า
ก็ดีใจอยู่
ดี ค่ะ
ว่ายังมีโอกาสที่จะ
อืม
เลี้ยงหลานต่อไปอีก
ค่ะโอ้น่ารักมากเลยโอเคค่ะวันนี้ไม่กลัวแล้วค่ะคุณพ่อ
อืม
ขอบคุณนะคะ
จ้า
คุณครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาต
จ้า